สวัสดีครับ YouTube มาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ tarulamok นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวน้องเสี่ยวกันนะ หรือว่าเรียกกันว่าน้องเสี่ยว เสี่ยวหรือเสี่ยวกันแน่นะครับผมก็เป็นสายโจมตีนะ เป็นสายสีแดง สายไฟ แต่แต่เป็นสายอมตะอีกตัวหนึ่งเช่นกันนะครับ นะครับผม ก็ เหมือน stat เนี่ยเหมือนหมิงหมิงนะ ค่อนข้างคล้ายคลึง แต่ว่าเป็นสายไฟ แล้วก็ เป็นอมตะนะครับผมสอง turn นะครับผม ส่วนหมิงหมิงเนี่ยอมตะสาม turn ก็ ไม่ค่อย ไม่ค่อยแนะนำให้ปั้นเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดใครรู้ว่าตัวนี้เหมาะกับการ ที่จะ ไปใช้ยังไงเนี่ย ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วกัน เพราะว่า ผมยังไม่รู้เลยว่าจะเอาไปใช้ที่ตรงไหน เพราะว่ามาดูสกิลกันเลยแล้วกันนะครับผม ก็สกิลแรกก็คืออมตะสอง turn นะ ก็ไม่มีอะไรแค่สอง turn เอง เพราะว่า ตัวที่แนะนำให้ปั้นเนี่ย แนะนำว่าอย่างน้อยสาม turn ขึ้นไปจะดีนะครับ มีหมิงหมิง มีในส่วนของเฟิงเยี่ยนนะครับ ที่เราเคยรีวิวกันไปแล้วนะ ไปไหนละเฟิงเยี่ยน นี่ก็สาม turn นะ ก็ดีกว่า ตัวอื่นดีกว่าหนึ่งและสอง สกิลไม่แรงนะครับ แค่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นสกิลโจมตี ห้าเป้านะ ก็คือแพ้ทางโซอี้อยู่ดี แล้วก็สกิลเป้าหมายเดี่ยวก็ไม่แรงเลยแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยตัวใหม่ๆเนี่ยมันจะสกิลจะแรงกว่านั้นนะ เนี่ย ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ว่าไปลงเนี่ย ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะหรืออูสงเนี่ย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจะเป็นสายที่เรียกว่ายังไงดีล่ะ เป็นตัวค่อนข้างที่จะ เอ่อ กึ่ง support นะ กึ่ง support แล้วก็ ไม่ไม่ไม่ค่อยแนะนำให้ปั้นเท่าไหร่นะครับถ้าใครคิดจะปั้นนี่ก็ก็ ไม่ไม่แนะนำเลย ไม่แนะนำเลยนะครับ มาดูสกิลที่สองกันดีกว่า เรียกผีดิบนะ cooldown เก้าสิบ วินาที สร้างความเสียหาย ห้า เป้าหมาย แปดสิบห้า damage เอง แต่เพิ่ม cooldown สกิล สามสิบ วิ คือ คือมันจะมีผลก็ต่อเมื่อศัตรูใช้หรือเปล่า ว่าถ้าเกิดศัตรูยังไม่ได้ใช้สกิลเนี่ย มันก็ไม่ ไม่นับ cooldown หรือเปล่า หรือยังไง หรือว่านับเลยใช้สกิล cooldown ไม่ได้เลย กึ่งใบหรือเปล่า กึ่งใบ หรือเปล่า นะ ใครใคร confirm นี่ขอรบกวนคอมเมนต์ด้านล่างเลยแล้วกันนะครับผมว่า ว่าถ้าศัตรูยังไม่ใช้สกิลเนี่ย ก็ไปเพิ่ม cooldown ให้เขาเลยหรือเปล่า สามสิบ วิหรือยังไง นะครับ ส่วนสกิลที่สองเนี่ย ก็คือวรยุทธ์ดูดพลังนะ cooldown เจ็ดสิบ วินาที สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ต่อศัตรูหนึ่งตัว แล้วก็เพิ่ม cooldown ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือสกิลเนี่ยมันไม่ได้สอดคล้องกับตัวสกิลต่อเนื่อง เพราะว่าการที่เราทำให้ศัตรูเนี่ย ใช้ skill ไม่ได้เนี่ยทำให้ turn อ่ะมันไปไว พอ turn มันไปไวเนี่ยเราก็ หายเป็นอมตะเร็วก็ก็เลยไม่รู้ว่ายังไง ยังไงก็ นะใครใครใครคิดว่ามีวิธีในการ ใช้ตัวนี้แบบเด็ดๆก็คอมเมนต์ด้านล่างบอกกันเลยดีกว่านะครับผมเพราะผมคิดไม่ออกจริงว่าจะไปใช้ยังไงนะครับ ก็อาวุธแอร์ที่ให้แนะนำให้ใส่ก็เป็นคิเลือดนะแล้วก็บล็อกโต้กลับ จุด damage ก็ อ่าพวกอัญมณีเพชรอะไรพวกเนี้ยก็แนะนำให้ใส่เป็นเหมือนกับ บล็อก บล็อกกับโต้นะไม่ไม่ โต้เนี่ยเพราะว่าเป็นอมตะแต่บล็อกเนี่ยไม่รู้ทำไมเพราะว่าก็เป็นอมตะอยู่แล้วคุณจะใส่บล็อกทำไม ส่วนใส่ damage ทั่วไปก็ไม่ค่อยได้ตี ไม่แน่ใจว่าใส่ทำไมเพราะว่าอาจจะเพราะว่า เขาเรียกว่ายังไงดีอะ ให้ใส่ของที่ คนอื่นไม่ใช้ดีกว่าหรือเปล่านะมาดูมาดู skill กันเลยดีกว่า นะครับการตีปกติ เอาเอาลืมเปิดเสียงลืมเปิดเสียงเดี๋ยว เดี๋ยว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  จัดเสียงให้ก่อนแม่ แหมจัดเสียงให้ก่อนอ่า ไปไหนละน้องน้องเสี่ยวน้องเสี่ยว น้องเสี่ยวน้องเสี่ยว อ่า ตีปกติครับ อ่าควรนะตีฮิ กระโดดถีบเลยนะครับ มาดู skill เดี่ยวแล้วกันนะเพิ่ม cooldown ห้าสิบวินาที เหมือนแบบสิงหลอนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มา skill หมู่แล้วกัน โอ้ยแปลงร่างแปลงร่างแปลงร่างเป็นผีดิบนะ อืมเฉยๆมากเลยอะตัวเนี้ย ไม่ไม่ไม่ ไม่แนะนำนะถ้าใครคิดจะปั้นนะครับผมหรือว่ายังไงถ้าใครคิดว่าผมคิดผิด มีวิธีปั้นที่ดีหรือยังไงก็แนะนำคอมเมนต์ด้านล่างมาละกันเพราะว่ามันเป็น สายไฟด้วยอะสายไฟเนี่ยเอาไปปั้นตัวอื่นดีกว่าไหม ปั้นลูลิปั้นอู่ส่งอะไรยังยัง ยังน่าจะดีกว่าหรือเปล่านะครับผมวันนี้ผม tarulamok ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ